พี่ต้องการอารมณ์ที่สนุกสนานจีบสาวจีบสาวงานวัดอ่ะ นี่อย่างนี้แหละ
อยากจะรักก็ยอมหน่อยฮะจะดีดีถ้าเธอไม่ยอมฉันก่อน ยิ่งงแงแมงน้อยก็ไม่มีหวัง ยอมไม่ยอมด้วยกันก็คงจะดีอยากจะรักก็ยอม
ไม่ได้ ตรงช่วงฮุกอะครับร้องให้มันกระชับกระชับสบายๆไม่ต้องไปเน้นอะไรมากมายร้องตามอารมณ์สนุกสนุก
อยากจะรักก็ยอมกันหน่อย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 ไม่ยอมกันหน่อยได้ไหมเธออยากจะรักก็ยอมหน่อยฮะจะดีดีถ้าเธอไม่ยอมฉันก่อน
คนอื่นเขาอาจจะท่อน
เออ
ผมอาจจะท่อน